สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำยางชุม อยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พอดีวันนี้ผ่านมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัด พุมาคำนะครับ ขากลับก็เลยแวะ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำ บรรยากาศก็ ที่เห็นนี่นะครับ ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ปกติ ถ้ามาก็ จะผ่านนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศ ตอนเที่ยงเลยนะครับ แว้นมอเตอร์ไซค์มาครับ ข้างหน้าคงจะเป็นสำนักงาน บรรยากาศ น้ำสะอาด ใครที่ผ่านมาปิดทองช่วงนี้นะครับ ก็สามารถแวะมาได้นะครับ ปิดทองวัดพุมาคำก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหก นะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายทำคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก็เหลืออีก สอง วันนะครับ วันนี้ด้วยกับสามวันนะครับ มากันได้ครับ ได้บุญด้วย ได้เที่ยวด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีครับ ดี แต่ตอนนี้มันตอนเที่ยงตรงนะครับ มันก็เลย ร้อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็เป็นทาง ยาวไปถึงนู่นเลยครับสำนักงานเป็นกิโลครับ ห้ามเข้าครับ นี่ครับตรงนี้บริเวณข้างๆครับลมพัดเย็นเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งครับหญ้าก็ เหลืองๆแบบนี้แหละครับ โซนนี้ก็ นี่ครับ ภูเขาข้างหน้านะครับคิดว่าน่าจะเกิดจากการระเบิดนะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปเพื่อตัดเป็นถนน นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ต้องขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม YouTube สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ